ในที่สุดนะครับผม Blue Lock ก็อัปเดต Easter Egg Kaiser นะครับผม หน้าปกก็จะเป็นรูป Kaiser เลยโอ้โหอย่างเท่เลยครับน้อง
ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ 10 บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ID Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map Blox Fruits และ map Fisch พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย
Easter Event นะครับผม ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับผม อันนี้คือ Egg Hunt นะครับผม ล่าไข่นะ ให้เราเก็บคอลเลกชันไข่ทั้งหมดนี้นะครับผม ปลดล็อกไปเรื่อยๆ จนครบ 10 อัน จนครบ 10 ไข่นะครับผม แล้วเราก็จะได้ UGC Limited UGC Limited นะครับผม มันมี 5,000 อันนะ ต้องรีบไปทำนะ มันมี 5,000 อันต้องรีบไปทำ สมมุติว่าถ้าเราเก็บไข่ได้อันนึงเราก็จะได้ emote ตัวนี้นะครับผม เก็บไข่อันที่ 2 ก็จะได้โฟ spin นะครับ lucky spin ตามลำดับเนี่ยเรียงไป อย่าลืมไปเก็บไข่นะ ต้องรีบไปเก็บนะ 5,000 อันแรกนะ UGC เป็นปีกนะครับผม ในส่วนของ Egg Hunt ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีแพ็คอันนี้เข้ามาขายเป็นแพ็คอีสเตอร์นะครับผม มันจะมีของฟรีกับของพรีเมียมนะครับ โดยการทำ10 โกจะได้ฟรี spin 1 อันนะครับผม ถ้าเราเตะบอลเข้า 10 ลูก เราจะได้ spin 1 อันเพื่อมาสุ่มนะครับมันจะมี Limited Kaiser ด้วย Limited Kaiser ก็คือเป็น skin นะครับผม อันนี้เป็น skin Kaiser นะ 25,000 อันนะครับผม Limited นะครับ แล้วก็จะมีการ์ด มี emote มี effect โก Lucky Style Spin นะครับผม ก็มาสุ่มกันเอา ส่วนอันนี้ก็ซื้อได้เลยครับ อันนี้คือซื้อแล้วก็สุ่มได้เลย 99 Robux สุ่มได้ 1 ครั้ง 499 Robux สุ่มได้ 5 ครั้ง แล้วก็ 799 Robux จะสุ่มได้ 10 ครั้ง แล้วก็ส่วนของ quest นะครับผม quest ก็จะตามนี้นะครับผมแย่งบอล 6 ครั้งนะครับผมก็จะได้โทเค็นก็จะได้กระต่ายโทเค็นไป เล่น 3 แมตช์ก็จะได้ 20 โทเค็น ชนะ 3 win ก็จะได้ 40 โทเค็นนะครับผม โทเค็นเอาไปทำอะไร โทเค็นเราก็สามารถเอามาซื้อของใน shop ได้นะครับผม นี่ไง Bunny Shop อันนี้จะเป็น emote นะครับผม ก็ประมาณนี้ อย่าลืมไปทำ quest ด้วยนะครับผม ก็จะมี Daily Reward ด้วยนะ อย่าลืมกดรับ Daily Reward Daily Reward เนี่ยมันจะมีแบบพรีเมียมด้วยนะครับผม พรีเมียมก็ดูเอาแล้วกันนะครับผม ใครอยากได้โทเค็นเยอะก็สามารถ unlock โดยใช้ Robux ได้นะครับผม ส่วนสายฟรีก็กดรับไปเลย ได้ 10 โทเค็นวันแรกนะวันที่ 2 ก็ 15 สามารถเอาโทเค็นเนี่ยมาซื้อของใน shop ได้นั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม Easter Event โค้ดแรกนะครับผม Easter 25 โค้ดที่ 2 Egg Hunt Sorry Delay โค้ดที่ 3 ปั๊บโค้ดนี้ได้นะครับผม
สอนหาไข่
กูหาไข่อย่างเดียวตอนนี้ ยังไม่สนใจเกมไอ้เหี้ยยืนนิ่งๆอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ใครได้ เมื่อกี้ใครได้ใคร เนี่ยตอนไข่เกิดนะผมมันจะมีข้อความบอกนะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กูได้อันนึงว่ะ ย่า เฮ้ยอย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง <laughs> ไอ้ห่านี่อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ เฮ้ยโซนใครโซนมันโซนใครโซนมันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเปิดโฟวิ่งเปิดโฟวิ่ง มาถ่ายรูปหน่อยครับไม่ให้ถ่าย ไม่ถ่าย โอ้ยมันกดอันตีอะไรเยอะแยะนี่ เฮ้ยได้2 อันเชียพอดีเลย <laughs> ได้2 อันแล้วว่ะ วู้ มันอยู่แค่ตรงกลางนะผมไข่อ่ะ ทำให้คะแนนเท่ากัน อันนี้ความคิดดีว่ะ เฮ้ยอันนี้ความคิดดีว่ะแต่ว่าอีกคนน่ะคนอื่นมันเล่นด้วยไงมัน เฮ้ยอย่ามาใกล้ดิเฮ้ย อย่ามาใกล้ดิอย่ามาใกล้ดิ เอามา เอาไปเอาไปพวกมึงเอาไปกูรอเก็บไข่อย่างเดียว เฮ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ยืนคนละที่ ยืนคนละที่ยืนคนละที่ เฮ้ยไอ้นี่มันมีคุนิกามิ มาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ เชี่ยไข่ไม่ drop เลยว่ะ ผมไปนอนแล้วพี่ชายฝันดีครับใครไปนอนแล้วฝันดีนะครับ เอาไปยิงเอาไปยิงให้มันเท่ากันเอาไปยิงให้มันเท่ากัน เอาไปยิงให้มันเท่ากัน เกิดดิ ไม่เกิดเหรอ ไม่เกิดเหรอ เฮ้ย โอ้ยแม่งไปเกิดต่อหน้ามัน ไข่แม่งเกิดต่อหน้ามัน โอ้หายอะ อยู่ตรงนี้ละกันนะอยู่ตรงนี้เลย
ひざまずけ、ブルーロック。
อยู่ตรงนี้เลยครับ ได้กี่ลูกหรือเปล่า ได้2ลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาไหม ไข่ต้องการไข่ ต้องการไข่ต้องการไข่ เอาไม่โดนกู
これを食え、負け犬。
โอ้โห เกิดต่อหน้ามันเลย อ่ะ เมื่อกี้ได้กี่ลูกรู้วะ2ลูกหรือเปล่า เฮ้ยได้3ลูกว่ะโว้อันนี้คือของพี่ได้3อันนะครับผมไปเก็บมาได้3อันนะครับผมรีบไปเก็บนะครับผม ได้ emote แล้วก็ four spin นะครับผมอันที่3ก็จะเป็น lucky four เคมเลยครับ โอเค